เรียนท่านคณะกรรมการขอหรือมีวิธีเลื่อนวิทยาฐานะที่เคารพทุกท่าน ดิฉัน นางสาวจารุดา พรหมานนท์ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ ปฏิบัติการสอนรายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2/2 โรงเรียนบ้านพิงพวยเสียงราชพัฒนา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 4 ได้เสนอขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะ เป็นครูชำนาญการพิเศษ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ซึ่งได้ปฏิบัติตามมาตรฐานตามตำแหน่ง ริเริ่มพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียนให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น โดยได้ดำเนินการตามขั้นตอน ซึ่งสามารถสรุปได้ดังนี้ค่ะ ทางด้านสภาพบริบท โรงเรียนบ้านพิงพวยเสียงราชพัฒนา อยู่ตำบลพิงพวย อำเภอศรีรัตนะ จังหวัดศรีสะเกษ เป็นโรงเรียนขนาดกลาง เปิดสอนในระดับอนุบาล 2 จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด 327 คน จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน 25 คนค่ะ สถานศึกษามีกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ได้วางแผนและพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ให้สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลาง การจัดการทำแผนพัฒนาหลักสูตรของสถานศึกษาให้ทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน จากการ PLC ร่วมกับครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย และผู้บริหารโรงเรียน พบว่ารูปแบบการจัดการเรียนแบบ Active Learning จะส่งผลให้นักเรียนได้รับความรู้และทักษะกระบวนการอย่างเต็มที่ค่ะ ในฐานะครูผู้สอนจึงได้นำกระบวนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning มาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอน เพื่อเป็นประโยชน์และเป็นผลลัพธ์ที่ดีต่อนักเรียน ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยได้เลือกเนื้อหาเรื่องสระโอลดรูป มาใช้ในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ สำหรับสภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามคลิปการสอนที่แนบมานั้น ดิฉันเห็นว่าวิชาภาษาไทยเป็นพื้นฐานของการเรียนในวิชาอื่นๆ อาจกล่าวได้ว่าวิชาภาษาไทยเป็นหัวใจบันไดขั้นแรกของการเรียนทุกวิชาเลยก็ว่าได้ค่ะ เพราะวิชาอื่นๆ เช่น วิชาคณิตศาสตร์ไม่ได้มีแค่การบวก ลบ คูณ หาร วิชาวิทยาศาสตร์ไม่ได้มีแค่การทดลอง วิชาศิลปะไม่ได้มีแค่การวาดรูป แต่การเรียนรู้ในทุกวิชาล้วนต้องใช้ทักษะการอ่าน การเขียน ซึ่งเป็นทักษะพื้นฐานที่นักเรียนจะได้รับการเรียนรู้ ฝึกฝน และพัฒนาในวิชาภาษาไทย หากนักเรียนมีทักษะการอ่าน การเขียนภาษาไทยที่ดี ก็จะทำให้สามารถเรียนรู้ในรายวิชาต่างๆได้ อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ จากการทดสอบเพื่อประเมินทักษะการอ่านเขียนในรายวิชาภาษาไทยของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ปีการศึกษา 2567 พบว่านักเรียนส่วนใหญ่ไม่สามารถอ่านคำที่ผสมสระเปลี่ยนรูปได้ ทำให้การเรียนรู้ในรายวิชาภาษาไทยและวิชาอื่นๆเกิดปัญหาและเรียนรู้ได้ช้า การจัดการเรียนการสอนวิชาภาษาไทยส่วนใหญ่จะเป็นวิชาที่เน้นนักเรียน ไม่ค่อยมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมการเรียนการสอน ทำให้นักเรียนเกิดความเบื่อหน่ายในการเรียนรู้ ดิฉันจึงค้นคว้าวิธีที่จะช่วยจัดการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้เรื่องสระเปลี่ยนรูป ผ่านรูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ซึ่งการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning นั้น เป็นการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ ดิฉันใช้เพลงเกมเพื่อกระตุ้นความสนใจของนักเรียน เพื่อให้นักเรียนเกิดกระบวนการเรียนรู้ที่ได้ความรู้และความสนุกสนาน มีกิจกรรมกลุ่มให้นักเรียนได้ทำงานเป็นทีม และได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้เน้นการจัดการเรียนรู้แบบให้อิสระกับนักเรียนในการคิดการปฏิบัติ เป็นการสอนจากง่ายไปยาก โดยขั้นนำดิฉันจัดกิจกรรมให้นักเรียนได้เชื่อมโยงองค์ความรู้เดิม คำที่ผสมสระโอแบบไม่มีตัวสะกด ความรู้ใหม่ เรื่องสระหรือสระมีตัวสะกด ผ่านกิจกรรมเพลงพยัญชนะอยู่ไหน โดยดิฉันได้สุ่มแจกบัตรพยัญชนะให้กับนักเรียนคนละ1ตัว เพื่อให้นักเรียนได้ออกมาผสมคำแจกลูกสะกดคำ หลังจากนั้นให้นักเรียนออกมาเขียนคำที่ผสมสระโอลดรูป หน้าชั้นเรียนค่ะ จากนั้นดิฉันได้แบ่งนักเรียนออกเป็นกลุ่มทั้งหมด 4 กลุ่ม ให้นักเรียนทำกิจกรรมผ่านโปรแกรม PowerPoint นะคะ เล่นเกม อะไรเอ่ย โดยใช้ปริศนาคำทาย จะหาคำตอบโดยนักเรียนเขียนคำตอบลงในกระดานที่ครูแจกให้ค่ะ แล้วดิฉันติดบัตรคำเฉลย เพื่อให้นักเรียนฝึกอ่านสะกดคำสระโอลดรูป ตามดิฉันนะคะที่หน้ากระดาน จากนั้นนักเรียนทำกิจกรรมกลุ่มต้นไม้สระโอลดรูป โดยให้นักเรียนช่วยกันคิดคำสระโอลดรูป เขียนลงในใบงานผลไม้ที่ครูแจกให้ แล้วระบายสีให้สวยงาม แล้วนำมาแปะลงบนต้นไม้สระโอลดรูปเช่นกันค่ะ จากนั้นก็จะมีการสุ่มให้แต่ละกลุ่มออกมานำเสนอด้วยเกมดึงดาบสั้นดาบยาว ด้วยกล่องสุ่มกระบี่ไร้เทียมทาน ซึ่งเกมนี้ทำให้นักเรียนเกิดความตื่นเต้นและสนุกสนานในการทำกิจกรรมค่ะ เมื่อนักเรียนได้ออกมานำเสนอแล้ว นักเรียนในห้องก็ช่วยกันตรวจสอบความถูกต้องว่าเพื่อนเขียนสะกดคำถูกหรือไม่ค่ะ และดิฉันก็จะให้นักเรียน อ่านชุดกิจกรรมแบบฝึกอ่านสระลดรูปค่ะ และให้ฝึกอ่านเป็นการบ้าน จากนั้นดิฉันได้มอบหมายให้นักเรียนหาคำสระโอลดรูปที่นักเรียนเคยพบเจอในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นที่บ้านหรือที่โรงเรียน หรือจากบัญชีคำพื้นฐานค่ะ โดยให้นักเรียนทำลงในใบงาน พร้อมเลือกคำ3คำมาแต่งประโยคเป็นการบ้านนะคะ จากการเรียนรู้กิจกรรมในครั้งนี้ทำให้นักเรียนเกิดความรู้ความเข้าใจในเรื่องสระโอะลดรูปมากขึ้นนะคะ ซึ่งจะเกิดจากความรู้ที่คงทนค่ะ สุดท้ายนี้ ดิฉันขอขอบคุณท่านคณะกรรมการประเมินทุกท่าน ที่เข้าร่วมประเมินการสอนของดิฉันในครั้งนี้ ดิฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับท่านคณะกรรมการ ก่อนที่จะประเมินการสอนของดิฉันต่อไป ขอบคุณค่ะ